สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ตัววีของเฉียบมาตามนัดสำหรับทางด้านของเยอรมนีรวมไปถึงตัวเน้นอย่างทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนตัวที่พลาดไปเป็นโปแลนด์แล้วก็มาลาก้านะครับแล้วก็ฟุตบอลสดในกลุ่มนะครับ5กลุ่ม2พลังชีวิตลุงเฉียบก็พาไปบวกกันอยู่นะครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำในทางฟุตบอลสดนะครับตัวเน้นตัววีช่วยโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งเอารับแนวทางเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่กลุ่มเฉียบได้นะครับมีที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆแถมยังมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมประกันทีมเน้นในทุกคืนด้วยถ้าทีมเน้นเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไรครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำนะครับนะว่าไม่ได้เสียอะไรที่สำคัญปลอดภัยมั่นคงแน่นอนนะครับส่วนนะครับค่ำคืนนี้ลุงเฉียบขยับมาเหลือ7คู่นะครับเพราะฟุตบอลค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนะแล้วก็เกมทีมชาติเนี่ยก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปส่วนค่ำคืนนี้ไฮไลท์ก็อยู่กันที่ศึกบราซิลซีเรียเอครับเป็นนัดที่34อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับลุงเฉียบก็คัดสรรมาทั้งหมด7คู่นะครับนะบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมบราซิลซีเรียเอครับไปดูเกมบิ๊กแมตช์เลยครับระหว่างทางด้านของฟูมิเนเซ่จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของฟลาเมงโกครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นในส่วนเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมครับทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเฉียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นนะครับนะฟูมิเนเซ่33เกมชนะ15เสมอ6แพ้12มีทั้งหมด51แต้มรั้งอยู่อันดับที่7พวกเขานะครับนะหมดโอกาสนะครับลุ้นแชมป์เรียบร้อยแล้วแต่ก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นในส่วนของฟุตบอลนะครับโคปาซูดาอเมริกาน่าหรือฟุตบอลถ้วยเล็กของอเมริกาใต้นะครับส่วนทางของฟลาเมงโกตอนนี้อยู่อันดับที่1นะครับ33เกมชนะ21เสมอ8แพ้4มี71แต้มรั้งอยู่อันดับที่1นำหน้าพาเมลัสอยู่เพียงแค่3แต้มเท่านั้นเพราะนั้นวันนี้3แต้มก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการลุ้นแชมป์ของฟลาเมงโกมากๆนะครับก็ถือตารางคะแนนนะครับถ้ามองในภาพรวมนะครับนะก็ต้องยกให้ฟลาเมงโกผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดเป็นฟลาเมงโกชนะไป2เกมเสมอ2เกมและก็แพ้กับฟูมิเนเซ่ไป1เกมนะครับฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกที่บ้านของฟลาเมงโกก็เป็นเจ้าถิ่นครับฟลาเมงโกเปิดบ้านเอาชนะฟูมิเนเซ่ไปได้ 1-0 ก็ถือ Head to Head นะครับถ้ามองในภาพรวม5เกมหลังสุดที่เจอกันก็ต้องยกให้ฟลาเมงโกดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างนั้นของฟูมิเนเซ่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา5เกมหลังเนี่ยชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดพวกเขานะครับบุกไปเสมอกับคูไซโรมา 0-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโก5เกมหลังสุดของพวกเขาถือว่าดีมากๆครับไม่แพ้ใครเลยชนะ3แล้วก็เสมอ2นัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปชนะคู่แข่งอย่างสปอร์ตคลับเลซิเฟ่มา5-1เพราะนั้นจากตรงนี้ในเรื่องฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้ฟลาเมงโกดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างนั้นของฟูมิเนเซ่อยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นฟูมิเนเซ่วันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนำทัพรวมสามตัวฟาบิโอครับกองหลังมีเตียโกซินวาครับรวมไปถึงด้านของเรเน่ ส่วนตรงกลางนำทัพโดยอาคอสตาครับรวมไปถึงทางของเซอร์นาหน้าเป้าเป็นทางของนะครับนะเอเวโรโดก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเหมือนเดิมครับเพราะนั่นจากตรงนี้ครับฟูมิเนเซ่เล่นในบ้านตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบแถมเกมนี้เจอกับจ่าฝูงอีกเนี่ยลุงเฉียบจะเข้าเต็มที่แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่เขาเสียเปรียบคือด้วยเรื่องของอายุของนะครับนักเตะส่วนใหญ่แล้วฟูมิเนเซ่เนี่ยนักเตะจะค่อนข้างอายุเยอะนะครับนะและแถมเกมนี้ต้องเจอกับฟลาเมงโกทีมที่ต้องลุ้นแชมป์เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะลำบากพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างฟูมิเนเซ่ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟลาเมงโกลูกทีมของฟิลิปเป้ลุยครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยผู้เล่นตัวหลักๆนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็เป็นโรซี่ครับกองหลังมีวิกเตอร์นะครับรวมถึงเปเรล่านะครับแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยเป็นทางด้านของเอเมสันโรเยลครับส่วนตรงกลางนะครับมีทางด้านของโพก้าจับคู่กับซาอุนิเกสอดีตเด็กเก่าของเชลซีแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็มีทางด้านของพวกอาราโคครับรวมถึงลีโน่แล้วก็บูโน่เอนริเก้นะครับก็ถือชุดหลักน่าจะอยู่ครบเหมือนเดิมสำหรับเจ้าผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของฟลาเมงโกเกมนี้พวกเขาบุกมาเยือนฟูมิเนเซ่ก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรครับแต่พวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อทิ้งห่างทางด้านของนะครับนะทีมอันดับที่2อย่างพาเมลัสออกไปอีกลุงเชื่อว่าการลุ้นแชมป์ครั้งนี้ครับสนุกแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ครับทางด้านของฟลาเมงโกต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขายังคงดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของฟูมิเนเซ่ครับเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บ3แต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นทางด้านของฟลาเมงโกนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ฟลาเมงโกเป็นต่อฟูมิเนเซ่เจ้าถิ่นนะครับอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวส่วนกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับก็อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีแน่ครับไปถึงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องมานั่งลุ้นประตูที่3นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าใครจะไปกำแพงบนลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวลุงเฉียบมั่นใจว่าเกมนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างฟลูมิเนเซ่เนี่ยเต็มที่แน่นอนแต่การเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างฟลาเมงโกก็ถือว่าเป็นงานยากเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าฟลาเมงโกนะครับลูกทีมของฟลิเป้ลุยพวกเขานะครับมีปัจจัยสำคัญคือต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์นะครับในช่วง5นัดสุดท้ายเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าเขาน่าจะบุกไปเก็บ3แต้มในถิ่นของฟูมิเนเซ่ได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับทีมเยือนอย่างฟลาเมงโกที่การเป็นต่อครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกบราซิลซีรีเอครับไปดูเกมระหว่างพาเมลัสเปิดบ้านเจอกับวิกตอเรีย BA เกมคู่นี้คิกออฟราตรี 5:30 ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นพาเมลัสครับ33 เกมชนะ 21 นะครับเสมอ 5 แพ้ 7 มีทั้งหมด 68 คะแนนรั้งอยู่อันดับที่2นะครับตามหลังฟลาเมงโกอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นนะครับฉะนั้นถ้าวันนี้เก็บ 3 แต้มได้ พวกเขาจะแต้มเท่ากับฟลาเมงโกนะครับเพราะว่าฟลาเมงโกเนี่ยจะแข่งที่หลังพวกเขานะครับทางด้านของฟลาเมงโกจะแข่งเวลา 7:30 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะนะครับเก็บ 3 แต้มแล้วก็ไปกดดันทางด้านของฟลาเมงโกได้อยู่นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างวิกตอเรีย BA ครับ33 เกมชนะ 8 เสมอ 11 แพ้ 14 มีทั้งหมด 35 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 อยู่ในโซนตกชั้นนะครับก็มีแต้มตามหลังนะครับทางด้านของซานโตสในโซนปลอดภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นเพราะนั้นวันนี้ 3 แต้มก็มีส่วนสำคัญต่อวิกตอเรีย BA เหมือนกันนะครับเพราะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้นะครับเจ้าถิ่นอย่างพาเมลัสดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นพาเมลัสครับชนะไปทั้งหมดนะครับ3เกมแล้วก็วิกตอเรีย BA ชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับก็ถือ head to head 5 นัดหลังสุดต้องยกให้พาเมลัสดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นพาเมลัสพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 2 นัดหลังสุดเนี่ยแปลกใจเลยครับ พวกเขาแพ้รวดนะ ก็แพ้ให้กับมิราซอส 2-1 แล้วก็บุกไปแพ้ซานโตสอีก 1-0 นะครับ แต่ก็เป็นการเป็นเกมนอกบ้านทั้งหมดนะครับในการแพ้ส่วนเกมในบ้าน 2 เกมหลังสุด พวกเขาชนะรวดนะครับนะด้วยสกอร์ 4-0 กับ 2-0 โดยที่ไม่เสียประตูเลย เพราะฉะนั้นในบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งเหมือนเดิมสำหรับเจ้าถิ่นอย่างพาเมลัสนะครับก็ดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังพอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของวิกตอเรีย BA 5 เกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 2 นัดหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์เนชั่นแนลไป 1-0 แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับโบตาโฟโก RJ ไป 0-0 นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพรวมครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังในลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นพาเมลัสครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมิเกลครับกองหลังอย่างไมเคิลตรงกลางมีราฟาเอลเวกาครับกัปตันทีมตัวเก่งแล้วก็มีทางด้านของนะครับนะโมเรโนส่วนด้านบนก็มีฟริเป้แอนเดอร์สันครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของโรดิเกสนะครับก็ถือชุดหลักน่าจะอยู่ครบเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบช่วยพวกเขาทำเต็มที่แน่นอนต้องการ 3 แต้มเพื่อนะครับแต้มเท่ากับทางด้านของฟลาเมงโกเพราะพวกเขาแข่งก่อนนะครับแล้วก็ไล่จี้กดดันทางด้านของฟลาเมงโกนะครับที่แข่งที่หลังลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สำคัญกับพวกเขาจริงๆสำหรับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของพาเมรัสนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างวิกตอเรีย BA ครับวันนี้น่าจะมาระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเตียโก้ครับกองหลังก็มีมาร์กอสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างวิลเลียนและก็โรนัลครับส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้านของโรเปสก็ถือชุดหลักก็น่าจะมาเต็มเหมือนกันเพราะพวกเขาก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ 3 แต้มมีส่วนสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมอีก 1 ทีมลุ้นแชมป์อีก 1 ทีมลุ้นหนีตกชั้นนะครับแต่ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พาเมรัสได้เปรียบส่วนวิกตอเรีย BA เนี่ยเจองานยากแน่นอนครับในการบุกมาเยือนพาเมรัสเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ถ้าจะมีสัก1ทีมคว้า 3 แต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นเจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดไม้พาเมรัสครับเป็นต่อวิกตอเรีย BA อยู่ที่ 1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้เล่นในบ้านของพาเมรัสเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพาเมรัสนะครับเปิดเกมรุกเต็มที่ 2 ประตูยืนพื้นมีแน่ๆครับรอลุ้นที่ 3 เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1.5 ครับ1ประตูมีแน่สำหรับเจ้าถิ่นอย่างพาเมรัสครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยลุ้นแชมป์อยู่และที่สำคัญเกมนี้เจอกับทีมท้ายตารางด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่น่าพลาดครับกับเกมในบ้านที่สำคัญเสียงเชียร์จากแฟนที่จะเข้ามาเชียร์พวกเขาเต็มสนามเนี่ยน่าจะช่วยกระตุ้นพวกเขาได้เยอะนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับพาเมรัสครับ 1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่บราซิลซีรีเอครับไปดูเกมระหว่างเกมโอปอโตเปิดบ้านเจอกับวาสโกดากาม่าครับเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 7:30 เช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเกรมิโอครับ33 เกมชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 13 มี 40 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 14 ส่วนวาสโกดากาม่าครับ33 เกมชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 15 มี 42 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 11 ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าวาสโกดากาม่าดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเกมนี้เกรมิโอสามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มได้เนี่ยพวกเขาก็มีโอกาสนะครับไปอยู่ในพื้นที่ที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับอย่างโคปาโซดาอเมริกาน่าหรือฟุตบอลถ้วยเล็กของอเมริกาใต้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นครับ3แต้มอยู่นี้ก็มีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมนะครับส่วนในเรื่องเวทเวทครับคู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดนะครับถือว่าค่อนข้างสูสีพอสมควรนะครับนะ ก็เป็นทางด้านของนะครับวัตโกดกามาเนี่ยชนะไป 2 เกมนะครับเกรมิโอก็ชนะไป 2 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับที่น่าสังเกตคือเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับของใครของมันเนี่ยมักจะทำได้ดีเสมอนะครับ3เกมหลังสุดเล่นในบ้านวาสโกดากามาวัตโกชนะไป 2 เสมอ1นะครับนะส่วนอีก 2 เกมนะครับที่เล่นในบ้านของเกรมิโอชนะรวดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ถือว่าเก่งในบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นเกรมิโอพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดพวกเขาบุกเสมอฟอร์ตาเรนซ่ามา 2-2 ส่วนด้านของวัตโกดากามาผู้มาเยือนครับ5เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 3 นัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ยูตุเด้ไป 3-1 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับยังดูย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ส่วนในด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นเกมิโอปอโต้วันนี้น่าจะมาเต็มแหละครับมาในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมนำทัพโรนะครับกองหลังอย่างด้านของลูคัสรวมถึงมารอนส่วนตรงกลางนะครับก็มีอาร์เธอร์นะครับนะแล้วก็ยังมีด้านของนะครับเอเดนิลสันนะครับนะแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นคาร์ลอสวานิซิอุสนะครับอดีตเด็กเก่าของสเปอร์แล้วก็เบนฟิก้านะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างด้านของเกมิโอปอโต้นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างวาสโกดากามาครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดียวกันครับ 4-2-3-1 นำทัพโรยสามตัวอย่างเลโอครับกองหลังมีเรนานนะครับตรงกลางก็มีร่างของบารอสนะครับฟิลิเป้คูตินโยและก็โมเรล่านะครับนะส่วนหน้าเป้าเป็นร่างของรายานนะครับก็ดูชุดหลักของวาสโกก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้สนุกสูสีแน่นอนแต่ลุงเฉียบก็ยังเชื่อว่าเกมิโอเล่นในบ้านได้เปรียบครับเนื่องจากว่าฟุตบอลบราซิลครับเมื่อได้เล่นในบ้านเมื่อไหร่มันจะเก่งขึ้นประมาณสัก 10-20% เสมอแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนๆน่าจะกระตุ้นพวกเขาได้เยอะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าเกมิโอปอโต้น่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้เกมิโอปอโต้ครับเป็นต่อวัดโกดากามาอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยครับใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้อาจจะจบเพียงแค่2ประตูนะครับแต่การไปต่อที่ปอปาของเจ้าถิ่นอย่างเกมิโอลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะครับนะที่สำคัญนะครับสถิติในบ้านเมื่อเจอกับวัดโก้พวกเขาก็ทำได้ดีกว่านะครับ2นัดหลังสุดที่เจอกันในบ้านของพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะวัดโก้ได้ทั้ง2เกมนะครับแล้วก็เกมนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากเพื่อลุ้นสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับโคปาซูดาอเมริกาน่าเพราะนั้นเกมนี้ครับอยู่ไปกับเจ้าถิ่นนะครับเชียร์ไปที่เกรมิโอปอโต้ปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ศึกบราซิลซีรีเอครับไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับซานโตสของเนมาจะเปิดบ้านเจอกับมิราซอสนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 7:30 นในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นซานโตส33 เกมชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 15 มี 36 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 16 อยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น 3 แต้มเดียวนี้สำคัญต่อพวกเขาในการหนีตกชั้นนะครับส่วนร่างของมิราซอสครับ33 เกมปีนี้มาดีมากเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับชนะ 16 เสมอ 11 แพ้ 6 มีทั้งหมด 59 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 4 พวกเขาอยู่ในโซนที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นศึกนะครับโคปาลิเบร์ตาโดเรสหรือว่าฟุตบอลถ้วยใหญ่สุดของอเมริกาใต้ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับทีมน้องใหม่เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้มิราซอสนะครับผู้มาเยือนดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 เกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นนักของซานโตสชนะไป 2 เกมมิราซอสชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมนะครับก็ดู head to head 5 นัดหลังสุดต้องยกให้ซานโตสทำได้ดีกว่าผู้เยือนอย่างมิราซอสอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นซานโตสพวกเขาเสมอ 2 แพ้ 2 ชนะ 1 นะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้ด้วยการเปิดบ้านชนะพาเมลัสไป 1-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างมิราซอส5 เกมหลังพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็ชนะพาเมลัสมาได้เช่นเดียวกันนะครับที่2-1 เพราะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างมิราซอสดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างซานโตสอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ซานโตสเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของตัวเล่นแน่นอนครับพวกเขาน่าจะมาระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างฟริอัสครับรวมไปถึงทางด้านของโซซ่าส่วนตรงกลางครับก็มีทางด้านของนะครับนะอาราวครับอดีตเด็กเก่าของฟลาเมงโกรวมถึงชมิดนะครับแล้วก็ราฟาเอลส่วนด้านบนเนี่ยฝากความไว้ที่เนย์มาร์กับทางด้านของอากุสโตนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆวันนี้เล่นในบ้านต้องการ3แต้มแน่นอนเพื่อหนีตกชั้นนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างซานโตสทำได้แน่นอนสำหรับเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าผู้มาเยือนอย่างมิราโซสจะฟอร์มดีแค่ไหนแต่การเล่นในบ้านของซานโตสลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ธรรมดาแน่นอนครับส่วนฝากฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างมิราโซสนะครับรายชื่อตัวเล่นเนี่ยที่คาดว่าจะลงสนามก็นำทัพโรนะครับผู้รักษาประตูวอลเตอร์กองหลังมีวิกเตอร์นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างกาเบียวนะครับนั้นแล้วก็กองหน้าเนี่ยเป็นเรนาโต้นะครับนะแล้วก็ยังมีในส่วนของนะครับเนเกบ้าด้วยก็ดูจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆของมิราโซสก็น่าจะมากันเต็มแหละครับในการบุกมาเยือนซานโตสแต่เกมนี้ครับลุงเฉียบยังเชื่อใจซานโตสมากกว่าเพราะพวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับที่สำคัญต้องการ3แต้มเพื่อหนีตกชั้นเพราะนั้นครับเกมนี้ไปเชียร์ซานโตสลุงเฉียบเชื่อพวกเขาน่าจะเก็บ3แต้มในถิ่นของตัวเองได้ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ซานโตสเป็นต่อมิราโซสครับอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยด้วยเท่าไหร่ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ไม่ถึง3ประตูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปกำแพงบนคู่นี้ต้องดูให้ดีนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาลุงเฉียบมั่นใจเจ้าถิ่นอย่างซานโตสมากกว่าเล่นในบ้านครับนั่นลุงเฉียบก็ทำได้ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านนะครับเรียกความมั่นใจด้วยการเอาชนะทางด้านของพาเมรัสมาได้นะครับฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เจ้าถิ่นซานโตสปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราลงมาที่บราซิลซีรีบีกันบ้างนะครับไปดูเกมระหว่างวิราโนวาเปิดบ้านเจอกับวอนต้าเรดอนด้านะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตี 5:30ในส่วนของตารางคะแนนบราซิลซีรีบีครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของวิราโนวาครับ37 เกมชนะ 11 เสมอ 13 แพ้ 13 มี 46 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 13 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างวอนต้าเรดอนด้านะครับ37 เกมเช่นเดียวกันชนะ 8 เสมอ 11 นะครับแพ้ 18 มี 35 แต้มพวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 19 อยู่รองบ๊วยก็ตกชั้นเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับลุงเฉียบก็มองว่านะครับนะตารางคะแนนเจ้าถิ่นอย่างวิราโนวาดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมา 1 เกมครับนะก็เป็นทางด้านของวอนต้าเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะวิลาโนวาไปได้ก่อน 2-1 นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับวิลาโนวาไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้ CRB มา 2-0 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างวอนต้า 5 เกมหลังสุดเนี่ยแย่กว่าเจ้าถิ่นอีกนะครับพวกเขาแพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับชาวเปโคเช่ไปได้ 1-1 นะครับก็ดูว่าฟอร์มการเล่นคู่นี้ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ใน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับวิลาโนวาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของเมียครับรวมไปถึงด้านของเบอร์เบตันแล้วก็ยังมีตรงกลางนะครับอย่างเอนโซนะครับรวมไปถึงราฟและก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นด้านของครับนะโปเวดาก็ดูชุดหลักน่าจะอยู่ครบสำหรับวิลาโนวาครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลครับส่งท้ายให้กับแฟนบอลลุงเฉียบเจ้าเข้าเล่นในบ้านน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับก็ดูดีกว่าผู้เยือนอย่างวอนต้าเรดอนด้าแน่นอนครับส่วนวอนต้าเรดอนด้าครับตกชั้นเรียบร้อยแล้วครับวันนี้น่าจะมาระบบ 4-5-1 นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองหลังอย่างอีกอร์ครับรวมไปถึงโรเก้แล้วก็รามิเลสส่วนตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของนะครับนะเดนเนอร์นะครับรวมไปถึงวิตินโยและก็จอเปโดนะครับก็ถือชุดหลักก็น่าจะมาเต็มแหละครับสำหรับเกมส่งท้ายในศึกบราซิลซีรีส์บีก่อนจะล่วงไปเล่นบราซิลซีรีส์ซีนะครับสำหรับวอนต้าเรดอนด้าเพราะเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับเจ้าถิ่นน่าจะทำผลงานได้ดีเพื่อตอบแทนแฟนบอลทั้งฤดูกาลที่เข้ามาเชียร์พวกเขานะครับลุงเฉียบจะมองว่าวิลาโนวาน่าเชียร์กว่านะครับสำหรับเกมนี้ส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้วิลาโนวาเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างวอนต้าเนี่ยอยู่ที่ครึ่งตัวการไปบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวการไปบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีถึง2ประตูแต่อาจจะไม่เกินนี้นะครับเพราะนั้นใครจะไปการไปบนคู่นี้ต้องดูให้ดีส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับลุงเฉียบเชื่อว่า3แต้มวันนี้อยู่กับเจ้าบ้านอย่างวิลาโนวากับเกมนัดสุดท้าย1ประตูสำหรับพวกเขามีแน่ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์วิลาโนวาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่โคลัมเบียดิวิชั่นในรอบเพย์ออฟกันบ้างครับระหว่างร่างของนะครับบูคาราแมนกาเปิดบ้านเจอกับซานตาเฟ่เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 6:30 นในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมในรอบนะครับเพย์ออฟหรือรอบนะครับนะหาแชมป์นะครับนะก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงก็กรุ๊ป B เนี่ยประกอบไปด้วยบูคาราแมนกาครับฟอร์ตเรนซ่าและก็ซานตาเฟ่รวมไปถึงโตริมานะครับก็ต้องมาดูกันว่า3แต้มแรกจะอยู่ในมือใครนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะกันมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นร่างของบูคาราแมนกาเนี่ยชนะไป2เกมครับแล้วก็ทางด้านของซานตาเฟ่ชนะไป2เกมเสมอไป1เกมเพราะฉะนั้น head to head คู่นี้ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นบูคาราแมนกาพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนผู้มาเยือนอย่างซานตาเฟ่5เกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับก็ดูฟอร์มการเล่นทั้งหมดในภาพรวมก็ลองบอกว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างซานตาเฟ่ดูดีกว่าแต่เกมนี้เล่นในบ้านของบูคาราแมนกาลุงเฉียบเชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ยอมง่ายๆแน่ๆครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นบูคาราแมนกาพวกเขาน่าจะมาระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวาสเกตกองหลังก็มีทางของนะครับโรมาน่านะครับนะรวมไปถึงตรงกลางก็มีดูอาเต้ครับโมเรโนและก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางของซาราเต้นะครับก็ถือชุดหลักน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างบูคาราแมนกานะครับแถมเกมนี้เล่นในบ้านก่อนด้วยเนี่ยลุงเฉียบยกเขาพลังงานเต็มเปี่ยมเลยครับนะแล้วก็แรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆที่เข้ามาเชียร์พวกเขาในเกมแรกในรอบเพย์ออฟเนี่ยก็น่าจะล้นหลามนะครับนะก็น่าจะเต็มสนามครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีโอกาสคว้า3แต้มแรกในบ้านของตัวเองได้ก่อนนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซานตาเฟ่ก็น่าจะมาเต็มที่เช่นเดียวกันเพราะนี่ก็เป็นรอบเพย์ออฟแล้วนะครับนะก็น่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพโรบสามตัวมอสเคล่าครับกองหลังมีโอริเวราโมเรโนแล้วก็ตรงกลางนะครับก็มีทางด้านของครับตอเรสซาปาตาและก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของฮูโกโรดาเยกาอดีตเด็กเก่าของวิแกนแอตเลติกก็เคยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกในยุคที่วิแกนยังโลดแล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าเป็นกองหน้ามากประสบการณ์อีกคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวเล่นหลักๆของซานตาเฟ่ก็น่าจะมาเต็มเช่นเดียวกันแต่เกมนี้ครับพวกเขาต้องบุกมาเยือนบูคาราแมนกาในบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าบูคาราแมนกาน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าผู้เยือนจากซานตาเฟ่นะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้บูคาราแมนกาเป็นต่อซานตาเฟ่อยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูมีแน่ครับรอรุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวลุงเฉียบมั่นใจว่าเจ้าถิ่นทำได้1ประตูไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับน่าจะเก็บ3แต้มแรกในบ้านของตัวเองได้ไปเชียร์บูคาราแมนกาครึ่งตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่กันที่โคลัมเบียดิวิชั่น1นะครับหรือว่ารอบเพย์ออฟของโคลัมเบียลีกสูงสุดนะครับไปดูเกมระหว่างนะครับนะบารันคีราครับจะเปิดบ้านเจอกับอินดิเพนเดนเต้เกมคู่นี้คิกออฟเวลา 8:30 นในส่วนของตารางคะแนนนะครับทั้งหมดยังไม่มีแต้มเลยนะครับนี่จะเป็นเกมแรกต้องมาดูกันว่าใครจะได้3แต้มแรกไปก่อนในการเพย์ออฟของกรุ๊ป A นะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head นะครับคู่นี้ถือว่าสูสีกันมากเจอกันมา 5 เกมหลังสุดเป็นบารันกีล่านะครับชนะไป 2 เกมแล้วก็อินดิเพนเดนเต้ชนะไป 2 เกมเสมอไป 1 เกมเพราะนั้น Head to Head คู่นี้กินกันไม่ลงใน 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอย่างหน้าของจูเนียร์บารันกีล่าครับพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งอย่างแอตเลติโกนาซิอองนันไปได้2-1 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะอินดิเพนเดนเต้5 เกมหลังสุดพวกเขานะครับไม่แพ้ใครเลยชนะ 4 เสมอ 1 ถือว่าฟอร์มดีมากนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอเมริกาเดอกาลี่ไปได้ 3-0 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างหน้าของอินดิเพนเดนเต้ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของนะครับจูเนียร์บรังกิล่าวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างชาร่าครับรวมไปถึงนะครับริเวร่าแล้วก็ซัวเรสส่วนตัวกลางมีโมเรโนนะครับมีเกเรโรแล้วก็กองหน้าเนี่ยเป็นทางด้านของนะครับนะเปียว่าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับตัวเล่นหลักๆของจูเนียร์บรังกิล่าเจ้าถิ่นอยู่ครบแน่นอนนะครับเกมนี้ในบ้านพวกเขาก็ต้องการ3แต้มนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของอินเดเพนเต้เมเดรินก็น่าจะมาเต็มที่เดียวกันครับวันนี้น่าจะมาระบบ 3-4-3 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะชาเวล่ารวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของเซนาแล้วก็เมนานะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็มีทางด้านของนะครับนะอัลวาราโดก็น่าจะได้ออกซับจริงรวมไปถึงมูนิกแล้วก็ทางด้านของนะครับบาเรร่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวชุดหลักน่าจะอยู่ครบหมดสำหรับผู้มาเยือนอย่างอินดิเพนเต้เมเดรินนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะสู้กับเจ้าถิ่นอย่างบารังกิราได้อย่างสนุกนะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสกอร์น่าจะมีกันเยอะนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุกนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าออกได้ทั้ง3หน้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านชนะหรือเสมอหรือแม้กระทั่งทีมเยือนชนะนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแฮนดิแคปที่เปิดมาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาทั้งคู่อยู่ที่เสมอในเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 เกมนี้ครับลุงเฉียบอยากจะให้ไปที่กำแพงบนอย่างเดียวเลยครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้2ประตูยืนพื้นมีแน่รอลุ้นประตูที่3ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับกำแพงบนที่ 2.5 ได้เลยครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้กำแพงบน 2.5 คู่นี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันพุธที่ 19 พฤศจิกายนนะครับคู่แรกไปเชียร์ฟลาเมงโกครับคู่ที่2พารัส3เกมิโอปอโต้4ซานโตส5วิลาโนวา6บูคาราเมนกาครับแล้วก็ 7 อยู่ไปกับกำลังบนในคู่ของบารันกิล่ากับอีดิเพเดนเต้นะครับแล้วนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วน 4 ตัวที่เฉียบชอบ 4 ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นฟลาเมงโกตัวที่2พารัสครับ3ซานโตสแล้วก็ 4 อยู่ไปกับบูคาราเมนกานะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นเหมือนใจฟุตบอลไม่มีคำ100%ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่บทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมาให้ในทุกๆคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอานำทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดของการในแต่ละวันก็สามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ไม่ได้เสียอะไรครับมีที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆแถมยังมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับเข้ามาได้เลยครับปลอดภัยมั่นคงแน่นอนนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบหวังไว้ก็ได้ที่สำคัญมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเราเป็นการเก็บคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครจะก็ไม่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันไปเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ